ขออนุญาตเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเทพองค์พลักษ์ประจำตัว คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอเปิดดวงเปิดทางให้คำทำนายออกมาแม่นยำด้วยเถิด ค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบดวงวันนี้เลือกไพ่1ใบมาดูกันว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอะไรนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะจะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้และแวะชมเท่านั้นและดูจนจบถ้าไม่ใช่พลังงานของใครคุณจะไม่ดูและคุณจะปัดผ่านและคุณจะไม่สนใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เสร็จคอมเมนต์ให้ด้วยนะมาดูกันเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกพลังงานของไพ่บอกว่าวันนี้ว้าววันนี้คุณจะได้เงินไพ่สี่เหรียญไพ่ใบแรกใครวางแผนแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินไพ่สี่เหรียญสำเร็จวางแผนเรื่องการเงินจะเป็นไปดั่งที่คุณตั้งใจและปรารถนาการเงินติดขัดมีปัญหาตรงไหนคุณจะแก้ไขได้คุณจะฟิกได้การเงินรอคอยอยู่จะสำเร็จบางคนวันนี้จะได้หยิบจับเงินก้อนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านด้วยนะคะจะมีข่าวดีเรื่องการเงินอย่างแน่นอนสำหรับไพ่ใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คนเลือกไพ่ใบแรกโชคดีค่ะโอเคตอนนี้มาดูสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ถัดไปนะคะมาดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรในวันนี้คนที่เลือกไพ่ใบที่2พลังงานของไพ่บอกว่าว้าว Wheel of the Future วันนี้คนเลือกไพ่ใบนี้ถ้ามีการเดินทางยื่นเรื่องเอกสารสำเร็จบางคนยื่นเรื่องวีซ่ารอข่าวดีเรื่องวีซ่าวันนี้ได้รับข่าวดีบางคนยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถเอกสารเรื่องรถสำเร็จนะหรือบางคนทำเรื่องเอกสารยื่นเรื่องเกี่ยวเรื่องธุรกรรมอสังหาของชิ้นใหญ่บ้านที่ทางรถวันนี้สำเร็จนะคะหรือบางคนยื่นเรื่องอยากซื้อของชิ้นใหญ่วันนี้สำเร็จได้ซื้อของชิ้นใหญ่แน่นอนแล้วก็รอคอยอะไรที่เป็นเอกสารเป็นทางการหน่อยนะคุณจะสำเร็จคุณจะได้รับข่าวดีในวันนี้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณถ้าเป็นเรื่องเอกสารด้วยนะและรอคอยของชิ้นใหญ่วางแผนไว้ถ้าจะซื้อวันนี้สำเร็จราบรื่นนะคะโอเคคนที่เลือกไพ่ใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะนะคะโอเคไปถัดไปเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3พลังงานของไพ่บอกว่าว้าว The Fool คนเลือกไพ่ใบที่3วันนี้ได้เดินทางได้พักผ่อนได้กินอาหารอร่อยอร่อยอยากไปเที่ยวไปไหนคุณจะได้ไปวันนี้หรือคุณนัดเดทนัดเจอนัดพบใครวันนี้คุณจะได้เจอแล้วก็ได้เจอคนที่ต้องการที่จะเจอด้วยวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่ชิลๆสำหรับคุณทำงานสบายๆไปไหนก็สบายๆตกลงเจรจาพูดคุยกับใครเรื่องงานหรืออะไรวันนี้เป็นการทำอะไรที่แบบสบายสบายชิลเป็นวันที่ชิลสำหรับคุณถ้าคุณเลือกไพ่ใบที่3นี้นะคะใครรอคอยเงิน The Fool หมายถึงได้เงินอยากเคลียร์หนี้เคลียร์สินหมายถึงการเป็นอิสระปลดหนี้ปลดสินในวันนี้คือตกลงเจรจาได้สำเร็จค่ะนะคะโอเคสำหรับใครผ่านมาเลือกไพ่ใบที่3พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะโอเค พี่หมอก็เปิดไพ่ให้ครบแล้วทั้ง 3 ใบนะคะ ก็ขอให้พลังงานดีๆ ส่งผลถึงคุณในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ